เนื่องจากเราได้ไปเที่ยว และพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง มีเหตุการณ์เรื่องที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นกับเรา สำหรับเรามันน่ากลัวมากๆ เราเองก็ไม่คิดเลยว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกัน สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องเรื่องเหลือจะเชื่อ ช่องที่จะมาเล่าเรื่องผี เล่าประวัติความเป็นมาต่างๆ เล่าเรื่องปาฏิหาริย์และประสบการณ์เหลือเชื่อ ในตอนนี้เป็นเล่าเรื่องผี ชื่อตอนว่าประสบการณ์หนีตาย เจอผีที่คลองลำตะคอง เริ่มจากเราได้ไปเที่ยวและเข้าพักประมาณต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมา รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ปากช่อง จองที่พักล่วงหน้าเรียบร้อย ในเช้าวันก่อนเดินทาง น้องสาวเราตื่นขึ้นมาพูดกับเราก่อนเดินทางว่า ไปดีนะ กูฝันไม่ดีเลย ตอนนั้นเรายังขำๆ ไม่ได้คิดอะไร ยังบอกน้องสาวกลับอยู่เลยว่า ดีนะ ต่อชีวิตให้กูอีกแล้วสินะ จนเดินทางไปถึงในวันที่เช็คอิน ทุกอย่างปกติมากๆ ตอนอยู่ที่รีสอร์ทก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดปกติอะไร นอนหลับสบาย ไม่มีฝันร้ายอะไร จนถึงเช้าวันก่อนเช็คเอาท์ หลังรับประทานอาหารเช้าเสร็จ เรากับพี่ที่ไปด้วยกัน ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ชวนกันไปเล่นน้ำ ซึ่งเป็นคลองลำตะคองข้างๆรีสอร์ท มีชูชีพ มีเรือให้เล่นปกติ ด้วยความว่าเป็นหน้าฝน น้ำก็ค่อนข้างไหลเชี่ยว เราว่ายน้ำไม่เป็น เราจึงใส่ชูชีพไว้ตลอด แต่พี่อีกคนนึงว่ายน้ำเก่ง ชูชีพที่เบิกมาจึงถอดไว้ริมน้ำ ไม่ได้ใส่ลงเล่นน้ำด้วย ตอนที่เล่นน้ำกัน ก็มีกันแค่สองคนที่ลงเล่นน้ำ มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง มาเล่น เล่นแป๊บเดียวก็ไป จนเหลือเราแค่สองคน จนถึงประมาณสิบโมงเช้า ก็จะกลับไปเตรียมตัวเช็คเอาท์ แต่ชูชีพที่พี่เขาเบิกมา ต้องเอาไปคืนสองอัน ซึ่งอันของพี่เขาที่ถอดไว้ริมน้ำ หายไป หายังไงก็ไม่เจอ หาอยู่สักพัก จนเราสองคนก็เห็นชูชีพที่หาอยู่ ลอยไปไกลมากและติดอยู่ตรงกอไผ่ ออกไปนอกพื้นที่รีสอร์ท ตอนนั้นเราก็งงชูชีพลอยไปตอนไหน ทำไมเราไม่เห็น แล้วทำไมลอยไปไกลจัง ซึ่งตรงที่เห็นชูชีพ เราเห็นมีคนใส่ชูชีพเล่นน้ำกันอยู่สองคน ส่งเสียงดังมาจากแถวนั้น เลยได้ยินและเห็นชูชีพ เราเลยเข้าใจว่าเราต้องไปเอาให้ได้ พี่ที่ไปกับเรา เขาบอกว่าเขาจะว่ายน้ำไปเอาเอง แต่เราคิดว่ามันน่ากลัวมาก และน้ำไหลเชี่ยวและแรงมาก เลยบอกว่าเอาเรือไปดีกว่า พายไปด้วยกัน ไม่อยากให้ไปคนเดียวเลย ตอนเราลงเรือแล้ว ความรู้สึกตอนนั้น เราก็ไม่โอเคเลย อยู่ๆ ตัวเองยังพูดออกมาว่า ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ทิ้งชูชีพไปเถอะ ถ้าเราไปเราไม่ได้กลับแน่ๆเลย เหมือนเราพูดเป็นลางเลย ปกติไม่พูดอะไรแบบนี้เลย พี่เขาก็บอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พายไปแป๊บเดียว นั่นไงยังเห็นคนเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นเลย เราก็โอเค แต่ในใจไม่โอเคเลยแหละ พายไปได้สักครึ่งทาง จากจุดเกิดเหตุ ซึ่งออกนอกพื้นที่รีสอร์ทไป น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว พายวนไปวนมา จนไปเจอเชือกเหมือนเขาปักเบ็ดตกปลาเอาไว้จากฝั่ง เราเลยเงยหน้ามองขึ้นไป เห็นพี่ผู้ชายวัยกลางคน สวมเสื้อแขนยาวขายาวสีทึบๆ ใส่หมวกนั่งเฝ้าเบ็ดมองเราอยู่ ตอนนั้นก็คิดว่ากลัวเรือจะไปโดนเบ็ดเขา เลยยกมือไหว้ขอโทษพี่เขา พี่เขาไม่ได้พูดอะไร หันมองตามเรือเรา แล้วก็ยิ้มยิ้มให้ จนเรือเราสุดสายตาพี่เขา พายไปได้จนถึงจุดเกิดเหตุ เป็นต้นไผ่ที่ขวางคลองอยู่ และเสื้อชูชีพก็อยู่ตรงนั้น เราก็หยิบเสื้อชูชีพมา และก็ช่วยกันพาย หันหัวเรือจะพายกลับ ตอนนั้นเรือพายไม่ไป วนกลับมาติดที่กอไผ่ ตอนนั้นที่ติดอยู่ หางตาก็ยังเห็นคนชุดขาวสองคนใส่ชูชีพ ยืนอยู่ริมน้ำแวบๆ ยังแอบรู้สึกอุ่นใจนิดๆ เข้าใจว่าถ้ากลับไม่ได้จริงๆ ขึ้นไปข้างบนก็คงเจอรีสอร์ทของสองคนนั้นที่เล่นน้ำกันอยู่แน่ๆเลย ผ่านไปไม่ถึงห้านาที เรือติดอยู่กอไผ่และตัวเราก็โดนหนามไผ่เกี่ยว ทำอะไรแทบไม่ได้ หัวเรือเริ่มจม น้ำเข้าเรือมาเยอะมาก จนสุดท้ายเรือก็จมน้ำลงไป โชคดีที่เราใส่ชูชีพ แต่ตอนนั้นเราก็พยายามตะเกียกตะกาย เหมือนจะจมน้ำด้วย เพราะชูชีพที่ใส่มันหลวม แล้วเหมือนเราก็หลุดจากชูชีพ จนจมน้ำไปทีนึง ค่อยๆตั้งสติใส่ชูชีพให้ดี นาทีนั้นคิดว่ายังไงก็ไม่รอดแน่ๆ อยากร้องไห้มากๆ กลัวตายมาก พยายามตั้งสติ คิดว่ายังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้ จนเราค่อยๆเกาะต้นไผ่ไปถึงที่ริมฝั่ง เท้าแตะพื้นได้ เราเลยยื่นไม้ช่วยพี่เขาขึ้นมา และรีบปีนขึ้นฝั่งกัน ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับรีสอร์ทที่เราพัก ไม่ใช่ฝั่งเดียวกัน พอถึงฝั่ง ตอนนั้นก็กะว่าจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ จากสองคนเสื้อขาวใส่ชูชีพที่เราเห็น ไม่ก็พี่ที่ตกปลาอยู่ แต่พอขึ้นฝั่งมาแล้ว ตกใจมาก เป็นป่ารกๆ ต้นไม้สูงประมาณเข่า มีไม้หนามเยอะๆ เคว้งคว้างมาก ไม่รู้จะไปทางไหนดี ตอนนั้นรู้อย่างเดียว ต้องวิ่ง วิ่งไปให้ไกลที่สุด คิดอย่างเดียวคืออยากกลับบ้าน อยากร้องไห้ แต่ก็ร้องไม่ออก รีบวิ่งไม่มีจุดหมาย วิ่งไปได้สักครึ่งทาง พี่คนที่ไปกับเรา ก็หยุดวิ่ง แล้วบอกว่า กลับไปทางน้ำกันเถอะ พี่ว่าเราน่าจะว่ายกลับได้ ข้างบนร้อนก็ร้อน โอ้โห ตอนนั้นปี๊ดแตกมาก ไม่ไปแล้ว ยังไงก็ไม่ลงน้ำแน่นอน เพราะกลัวน้ำมาก น้ำทั้งลึกทั้งเชี่ยว จนหยุดตั้งสติได้ ค่อยๆมองไปรอบๆป่า เห็นเสาไฟอยู่ไกลๆ นั่นแสดงว่าต้องมีถนน เราพาพี่เขารีบวิ่งไปที่เสาไฟนั่น จนเจอถนนแล้วก็วัดเก่าๆอยู่ตรงนั้น แต่มีลวดหนามกั้นไว้อยู่ ต้องค่อยๆคลานออกมากัน พอมาถึงถนนตรงข้ามวัด ตอนนั้นเจ็บเท้ามาก หนามทิ่มเต็มเท้าไปหมด ตกใจก็ตกใจ ตบหน้าตัวเอง คิดว่าตัวเองตายไปแล้วด้วยซ้ำ จนสักแป๊บก็มีรถวิ่งผ่านมา เลยโบกรถขอติดรถเพื่อกลับไปรีสอร์ท พี่ที่ขับรถมาก็ตกใจว่าเรามาจากไหนมาโผล่นี่ได้ไง ตอนนั้นก็เหมือนพูดไม่มีสติจนพี่เขาขับรถไปส่งที่รีสอร์ท ขอบคุณพี่เขามากๆเลย ถ้าไม่ได้พี่เขาคงแย่แน่ๆ ไกลมากจากระยะทางที่พี่เขารับขึ้นมาจนไปถึงรีสอร์ท พอกลับมาถึงก็บอกเจ้าของรีสอร์ทว่าทำเรือจม ช่วยให้เด็กไปเอาที เพราะว่าไม่สามารถเอาขึ้นมาเองได้ ทางเจ้าของรีสอร์ทก็ตกใจ ว่าไปกันได้ไง ทำไมลูกน้องถึงปล่อยให้ไปได้ น้ำเชี่ยวมาก ตอนนั้นที่รอดมาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ยังขำๆว่าพอรอดมาได้แล้วก็สนุกดีจนเช็คเอาท์ออก เดินทางกลับบ้าน ระหว่างบนรถอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ แล้วพี่ผู้ชายคนที่ตกเบ็ดอยู่ เขาเห็นเรือเราล่ม ทำไมเขาไม่ช่วยเราเลยวะ หลังจากนั้นต่างคนก็ต่างเริ่มไม่โอเคแล้ว แล้วก็คิดได้ว่าอีกอย่างคือป่าไกลขนาดนั้น เขาเข้ามาตกปลาไกลจัง แล้วน้ำเชี่ยวขนาดนั้นมันมีปลากินเบ็ดเหรอ ตอนนั้นเริ่มช็อกแล้ว แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือ แล้วสองคนที่เราเห็น เขาพักรีสอร์ทไหนอะ ทำไมเขาขึ้นฝั่งไป แล้วมันมีแต่ป่าไม่เห็นมีรีสอร์ทหรือบ้านคนเลย เพราะระยะทางที่เราหลงในป่าก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ มันเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่จะมีคนใส่ชูชีพมาเล่นน้ำกัน ระหว่างทางกลับตอนนั้นอยากร้องไห้มากๆ กลัวไปหมด เรื่องที่เจอมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาแน่ๆ คือมาทบทวนความรู้สึกตั้งแต่แรกเลย พี่ที่ไปกับเราอยากจะว่ายน้ำไปเอาชูชีพมากๆ เหมือนไม่มีสติ เหมือนมีอะไรอยากให้ลงน้ำไปมากๆ แล้วยิ่งตอนที่วิ่งในป่าแล้วหยุดวิ่ง บอกเราว่ากลับไปทางน้ำกันเถอะ พี่เขาบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นคืออยากลงแต่น้ำไม่รู้ทำไม กลับบ้านมาวิตกกังวลมาก กลัวด้วย หลอนด้วย ลอง search Google Map ดูว่าที่เกิดเหตุที่เราเจอสองคนเล่นน้ำมีรีสอร์ทหรือบ้านคนไหม ตอนนั้นเห็นใน Google Map แล้วน้ำตาไหลเลย เป็นป่าไม่มีอะไรเลย กลัวมากนอนไม่หลับคิดแต่เรื่องนี้ แล้วพยายาม search หาข้อมูล จน search เจอข่าว ที่เมื่อประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีคนจมน้ำที่คลองลำตะคองเสียชีวิต เห็นรูปศพแล้วคล้ายกับพี่ที่นั่งเฝ้าเบ็ดตกปลาที่เจอมากๆ ยิ่งช็อกไปกันใหญ่ แต่เราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ ว่าต้องเป็นเขาในข่าวหรือสิ่งที่เราเจอเป็นผีหรือเป็นคน อะไรก็กลัวไปหมด ไม่รู้ว่าตัวเองตอนนั้นรอดมาได้อย่างไง ตอนนี้พอมีสติก็เริ่มหายกลัวแล้ว แต่ยังคิดอยู่ว่าโชคดีตอนอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้นึกถึงผีสางอะไรขึ้นมาตอนนั้น ถ้านึกถึงคงสติหลุดมากกว่านี้อาจจะเอาชีวิตมาไม่รอด สำหรับเราครั้งนี้ถือเป็นเรื่องน่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย ไม่เคยเจอ แล้วเราก็ปีนี้ ยี่สิบห้า ด้วย คงแค่ฟาดเคราะห์ไป ปกติเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลย แต่ครั้งนี้ก็คิดว่ายังไงก็ใช่ โชคดีที่ยังมีสติมากๆ เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน ต้องมีสติไว้ให้มากๆ ตอนนี้เราก็ใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานและอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา